สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผมได้มีโอกาสมาแนะนำเว็บไซต์ให้กับท่าน ซึ่งปัจจุบันนี้นี่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยว่าอินเทอร์เน็ตได้เข้ามามีบทบาท กับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก สิ่งที่ตามมานั้นก็คือเว็บไซต์ เว็บไซต์เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้เราอยากรู้อะไรเราก็ค้นที่ Google ซึ่ง Google นั้นก็คือหนึ่งในเว็บไซต์ เราหลายๆท่านได้รู้จักเพื่อนฝูงมากมาย ก็คือ Facebook Facebook ก็คือเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งก็คือ facebook.com แล้วก็ Line ซึ่งเราหลายๆคนมี Line นี่ก็คือเว็บไซต์ นี่ตัวอย่างเว็บไซต์ ซึ่งเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ทุกวันนี้เราอยู่กับเว็บไซต์ ซึ่งอยู่บนโลกออนไลน์ ซึ่งเรามีอินเทอร์เน็ต ดังนั้นนี่ในการทำธุรกรรมหรือธุรกิจในอนาคตข้างหน้า เว็บไซต์จึงมีความจำเป็น และมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง วันนี้นี่ผมมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่จะมาแนะนำท่านก็คือเว็บไซต์โรงแรมและรีสอร์ท .com เว็บไซต์โรงแรมและรีสอร์ท .com นี้ เท่าที่ผมได้สอบถามไปทางทีมงานผู้พัฒนา เว็บไซต์นี้ขึ้นมานี่ จุดประสงค์ของเขาพัฒนาไปทางด้านไหนอะไรยังไง ก็เท่าที่ได้รู้แล้วก็เท่าที่ได้ทราบมาก็จะนำมาแนะนำให้กับท่าน ว่าทำไมต้องโรงแรมและรีสอร์ท .com ที่ว่าทำไมต้องโรงแรมและรีสอร์ท .com นี้ก็คือ เว็บไซต์นี้นี่ทางผู้พัฒนาขึ้นนี้พัฒนาขึ้นโดยเจาะจงกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มของโรงแรมและรีสอร์ทซึ่งกลุ่มของโรงแรมและรีสอร์ทนี้ส่วนมาก หรือว่าส่วนหนึ่งก็จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เคยมีมาบ้างแล้ว แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ยังไม่มีเลย เขาก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์หรือว่ามีแล้วอยากจะมาเป็นสมาชิกอยู่กับเว็บไซต์โรงแรมและรีสอร์ท .com นี้เขาก็ยินดี เพราะว่าโรงแรมและรีสอร์ท .com นี้มันเป็นเว็บที่เท่าที่ผมดูนี้มันจะเป็นเว็บที่ เอากลุ่มเป้าหมายเฉพาะโรงแรมและรีสอร์ทเท่านั้น ซึ่งกลุ่มอื่นจะไม่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ได้เลย แล้วโรงแรมและรีสอร์ทนี่ดียังไง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าผมมองบอกว่าดีไหมก็คือดีดียังไงครับ ก็คือว่า เราทำโรงแรมอยู่แล้ว เราทำรีสอร์ทอยู่แล้ว แล้วเรามีเว็บไซต์ที่มันชื่อมันตรงตัวให้กับเรา แล้วทีนี้ใครก็รู้ใครก็เข้าใจได้ง่าย คือความหมายมันสื่อเข้าใจได้ง่าย ถ้าเรา มาเป็นสมาชิกตรงนี้ การทำธุรกิจหรือการทำธุรกรรมของเรามันก็ คือมันบ่งชี้เฉพาะนะครับ บ่งชี้เฉพาะ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า อย่าง หลายๆท่านมีเว็บไซต์ของท่านอาจจะชื่อตามโรงแรมของท่าน ชื่อว่าเป็นโรงแรมของท่านเลย หรือว่าชื่อเป็นอย่างอื่น แต่ว่าบางครั้งนี่อาจจะยาวไปหรือว่าไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นี่ ถ้าหากว่าเรามาตรงนี้เสร็จแล้วก็ลิงก์ไปตรงนู้นจะง่ายไหมนี่ก็กรณีหนึ่ง อย่างเช่นสมมติว่าใครที่มีเพจบน Facebook ที่เคยไป create เพจบน Facebook นี่ พอ create เสร็จนี่ เราก็ เอาลิงก์ตรงนั้นเนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้นี่ มันก็จะผมคิดว่ามันโอเคอยู่นะ เพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามองเห็นเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้สะดวก ยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือในลักษณะของการทำ Presentation ของเรานี่ อย่างเช่นเรานำเสนอโรงแรมของเราว่าโอเค location โรงแรมของเราเป็นแบบนี้นี่ ห้องพักเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นี่ ถ้าสู้เรามีรายละเอียดตรงนั้นนี่ที่ครบถ้วน ลูกค้าได้เข้ามาดูเราเนี่ยมาเห็นเรานี่ อย่างน้อยๆลูกค้าเขาก็คง ต้องตัดสินใจแหละ ผมคิดว่านะต้องตัดสินใจจองเราแหละ ถ้าหากว่าเรานำเสนอหรือว่าเรามี location หรือว่ามีข้อมูลที่เพียงพอสำหรับเขา ผมคิดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นี่การจองโรงแรมหรือว่าการจองห้องพักทั้งโรงแรมและรีสอร์ทนี่ ส่วนหนึ่งจะไม่เดินเข้าไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็จะจองผ่านทางออนไลน์ มองค้นหาทางออนไลน์ แล้วก็ดูทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็จองผ่าน หน้าเพจไปเลย หรือว่าโทรศัพท์ไปจองยังไง ก็จะแล้วแต่ละท่าน ที่จะทำนี่นะครับผมมองไปอย่างนั้น ดังนั้นนี่ถ้าหากว่าท่านมีช่องทาง ที่มันติดต่อได้ง่าย สะดวกได้ง่าย ผมว่ามันเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจของท่านนะครับ ตรงนี้นี่ผมถึงบอกว่าใครที่ทำโรงแรมและรีสอร์ทตอนนี้นี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่เหมือนผมที่ผมพูดไหม ถ้าท่านมีเว็บไซต์ท่านเอามาเป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้ แล้วเขาเข้าไปสามารถเห็นของท่าน แล้วก็ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของท่าน ท่านก็มีการนำเสนอ Presentation ที่ดีอยู่แล้ว มันก็ยิ่งจะสมบูรณ์ดีนะครับ หรือว่าใครที่ มีเพจบน Facebook หรือว่าอยู่ที่ไหนๆก็ ใน เพจตรงนั้นนี่ก็เอาลิงก์ของเพจตรงนั้นนี่มาวางไว้ตรงนี้นี่ผมคิดว่า มันจะทำให้ติดต่อได้ง่ายนะครับคืออย่างน้อยๆกลุ่มเป้าหมายมันก็จะ ตรงลงมาตรงนี้ที่นี่ในทัศนคติของผมที่ผมมองนะครับว่ามันดีอย่างนี้ นะครับแล้วที่นี่โรงแรมและรีสอร์ทนี่ ให้อะไรกับท่านบ้าง ตามที่สอบถามไปว่าเขาให้อะไรกับเราก็คือพูดง่ายๆเหมือนกับเรามีเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับเป็นเพจหนึ่ง ที่เขา create ให้ท่าน แล้วท่านสามารถลงรายละเอียดต่างๆของโรงแรมไม่ว่าท่านจะ มี Facebook ไม่ว่าท่านจะมีเว็บไซต์ของท่านหรือว่าไม่ว่าท่านจะอะไรก็ตามนี่ท่านสามารถเอามาลงรายละเอียดตรงนี้ได้ซึ่งผมบอกว่ามันมองแล้วรู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับ โอเคแบบไหนก็คือว่า ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาจะเน้นไปในลักษณะของการเป็นประเภทว่ามัลติมีเดีย อย่างสมมุติว่าเราถ่ายวิดีโอไลฟ์วิดีโอนะครับเราไลฟ์วิดีโอไปใน location ของเรานี่ ในห้องพักเป็นแบบนี้ location ของเราเป็นอย่างนี้นี่เราก็ไลฟ์วิดีโอเสร็จเราก็อัพขึ้น YouTube พออัพขึ้น YouTube เสร็จเขาก็จะรวบรวมสิ่งเหล่านี้นี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำ Presentation โรงแรมของเราหรือว่าที่พักของเราหรือว่ารีสอร์ทของเราตรงนี้นี่ เราก็เอาไว้ตรงนี้นี่เขาก็จะ เวลาลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาดูโรงแรมและรีสอร์ทของเรานี่มันก็จะเห็นรายละเอียดที่มาก ที่ดี ซึ่งผมว่า มันจะเป็นมิติใหม่ นะครับเป็นมิติใหม่แห่งอนาคต เพราะว่าอะไรถ้าเขาบอกว่าเขาเน้นเกี่ยวกับพวกมัลติมีเดีย ก็คือพวกวิดีโอเราก็ถ่ายวิดีโอซึ่งการถ่ายวิดีโอนี่มันก็จะได้รายละเอียดที่มากแล้วก็ดีแล้วเป็นการนำเสนอที่มันครบทุกด้านนะครับมันได้อรรถรสมากกว่าภาพนิ่ง อีกหลายๆอย่างตรงนี้นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้นี่ท่านก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่เท่าที่รู้มาก็คือหนึ่งก็คือท่านมีเว็บไซต์อยู่แล้วหรือว่ามีเพจอยู่แล้วท่านก็สามารถที่จะลิงก์จากตรงนี้ไปที่เพจของท่านหรือว่าไปที่ Facebook ของท่านหรือว่าไปที่ เว็บไซต์ของท่าน แล้วก็ท่านอัพขึ้น YouTube หรือว่าอะไรต่างๆนี้ก็สามารถที่จะเอามาไว้ตรงนี้ได้ ในส่วนที่เป็นเพจของท่านก็เหมือนกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งของท่านท่านยังไม่มีเว็บไซต์หรือว่าท่านจะ กำลังมองหาอยู่ท่านก็ผมคิดว่าท่านน่าจะพิจารณาตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่ ทำธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำธุรกิจอย่างอื่นนี่ไม่ได้นะครับตัวนี้เขาเจาะจงเฉพาะโรงแรมและรีสอร์ทเท่านั้นนะครับเอามาไว้เพื่อให้ท่านได้อำนวยความสะดวกลูกค้าของท่านนะครับ นี่นะครับผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ดังนั้นนี่ในลักษณะตรงนี้นี่ผมมอง มองไปอีกช็อตหนึ่งว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะครับเรามันจะดีตรงไหนมันก็จะดีในลักษณะของการว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งเขาพัฒนา ให้เราได้อย่างนี้จริงๆนี่ เราจะสามารถนำเสนอโรงแรมของเราหรือว่า ทำเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์โรงแรมของเรานี่หรือว่ารีสอร์ทของเรานี้ได้ดีนะครับตัวนี้คือในลักษณะผมมองนะครับยังไงท่านก็ลองไปศึกษารายละเอียดหรือว่าพิจารณาดูก็ได้นะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับตัวนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับถ้าหากว่าสงสัยอะไรก็โทรถามผมได้สอบถามได้นะครับ 0946787733 นะครับครับวันนี้ก็เอาเท่านี้นะครับผมครับครับดีครับ